กาญจนบุรี ตำรวจทหารตชด.ฝ่ายปกครอง รวบเบนซ์ เขาสามสิบหาบ ภรรยา คาด่านทองผาภูมิ ของกลางยาบ้ากว่า 1.4 แสนเม็ด จากนโยบายของร้อยโททศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีไพโรจน์ คุ้มภัย ผบก.ภ.จังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจวุทยา จันทมาศ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พันตำรวจเอกสุกิจ ก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับตชด.13 ให้ทุกหน่วยงานสนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะขบวนการค้ายาเสพติดนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจเอกมนตรี แตงโต ผู้กำกับสภ.ทองผาภูมิ พันตำรวจโทธีรพร วิจิตรบรรณการ รองผกก.สส.สภ.ทองผาภูมิ พันตำรวจโทกิตยุทธ นุ่มชูคัน สวป.สภ.ทองผาภูมิ พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน กกสส.ภจว.กาญจนบุรี เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรศรี ชุดหมวดลาดตระเวนที่ 1 เจ้าหน้าที่ร้อยตชด.135 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ ได้ร่วมจับกุมนายอาทิตย์พึ่งไทย หรือเบนซ์ อายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 51/1 หมู่ 5 ตำบลเขาสามสิบหาบ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และนางสาวรัชดาเชยโต ภรรยา พร้อมด้วยของกลางรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ แคปสีฟ้า หมายเลขทะเบียน นนทหาร 6845 กทม และยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า จำนวน 146,000 เม็ด ได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิ หมู่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี การจับกุมครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ข้างต้นได้รับแจ้งจากสายข่าวว่า นายอาทิตย์และนางสาวรัชดา สองสามีภรรยา จะลักลอบขนยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในจังหวัดชั้นใน โดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุแคปสีฟ้า หมายเลขทะเบียน นนทหาร 6845 กทม เป็นพาหนะ เมื่อทราบ พันตำรวจเอกมนตรีแตงโต ผู้กำกับสภ.ทองผาภูมิ จึงสนธิกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนพร้อมออกหาข่าวร่วมกัน ตั้งจุดตรวจ จุดสกัดที่จุดตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่พบนายอาทิตย์พร้อมภรรยา ขับรถยนต์กระบะลักษณะตรงตามที่สายแจ้งมา ขับมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรี มุ่งหน้าตัวเมืองกาญจนบุรี เมื่อมาถึงจุดตรวจ เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุด เพื่อขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย ผลการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า จำนวนดังกล่าว ซุกซ่อนอยู่ภายในลำโพงเครื่องเสียงที่ติดตั้งเอาไว้ที่แคปหลัง เจ้าหน้าที่จึงกุมตัวนายอาทิตย์และภรรยาเอาไว้ พร้อมนำของกลางรถยนต์กระบะและยาบ้าจำนวน 146,000 เม็ดส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยนายอาทิตย์ให้การในเบื้องต้นว่าตนได้รับการติดต่อจากนายธนเดชให้ขนยาเสพติดจำนวนดังกล่าวไปส่งให้กับนายธนเดชที่บ้านพักในตำบลวังดงอำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยจะได้รับค่าจ้างในการขนยาเสพติดในภายหลังแต่ก็มาถูกจับกุมเสียก่อน ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ทองผาภูมิกำลังสอบปากคำนายอาทิตย์และภรรยาอย่างละเอียดเพื่อทำการขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชา ไหลวาริน รายงาน